เฮ็ดหยังกินน้อครับน้อ
ทอดไก่จ้า ทอดไก่ นึ่งข้าวเหนียวจ้า
ไก่เหลืองหุยๆ เลยครับ เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง นี่นะ นึ่งข้าวเหนียวพร้อม เดี๋ยวเปิดเบิ่งข้าวเหนียวกันพี่น้อง ทีโถ มันจะแซ่บเพิ่นมื้อนี้ มีฮอดต้มหน่อไม้พี่น้อง พุ้นน่ะ ต้มหน่อไม้ ดู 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 โอ้ย พุ้นน่ะ ทีโถ มาพี่น้อง ใส่ข้าว โอ้ย ข้าวฮ้อนๆ เลยพี่น้อง พุ้น งามๆ พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องพ่อบ้านดารา Channel อีกแล้วครับ มื้อนี้พากินอีกแล้วครับ มื้อนี้ นี่นะครับ ได้ทอดปีกไก่ครับ แล้วก็เบิ่งดู ทอดปีกไก่เหลืองๆ กับไอ้แคบหมูครับ กับหน่อไม้ครับมื้อนี้ อันนี้ขาดบ่ได้พี่น้อง ขาดบ่ได้เลย แจ่วบองนี่ ของแซ่บอีสานครับ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันมื้อนี้ กินจั่งซี้ล่ะ กินง่ายๆ นี่แหละครับพี่น้อง แต่ละมื้อ มาครับ มา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยมื้อนี้ โอ้ น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาไปก่อน ไปถ่ายรูปเลย เอามาพี่น้องมา ง่ายอยู่ง่ายมื้อนี้พี่น้อง
มื้อนี้กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไก่จ้า เหนียวไก่ย่าง สวัสดีจ้า มาเด้อจ้ะพี่น้อง กินง่ายจ้ะมื้อนี้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ะ
มาพี่น้องมา คลิปกินอีกแล้วพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ <laughs> เนี่ยมันแซ่บเนาะ กินง่ายๆ พี่น้องมื้อนี้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ำแจ่วครับ แซ่บ กากหมูพี่น้อง
กรอบๆ เลย ไก่กรอบๆ
พี่น้องมาแซ่บๆ นำกันมื้อนี้ โดนๆ จะได้กินแจ่ว
นึกว่ามีผู้ใดมา เลยแล่นไปเบิ่ง
แจ่วบองแซ่บๆ ผู้ใดมา
บ่มี เสียงคือจั่งคนเปิดประตู
แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย แจ่วบองก็ซื้อเอาดอกพี่น้อง <laughs> บ่ได้เฮ็ด กินจั่งซี้ก็แซ่บดีเนาะ มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> มันสิแหละแต่ละมื้อแต่ละเว็น กินข้าวเยอะ
ง่ายๆ เนาะ
กินง่ายๆ กินข้าวอยู่กับสองคนนี่แหละครับ ครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเบิ่ง เข้ามากดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ช่องพ่อบ้านดารา Channel แหน่เด้อครับ มื้อนี้ก็พากินของแซ่บๆ อีกละ
ฝากช่องให้เด้อจ้าพี่น้อง
เดี๋ยวมื้อหน้าเฮ็ดคลิปใหม่ๆ เบิ่งอีกครับ กับพ่อแม่พี่น้องก็ถ้าเบิ่งครับ ว่าคลิปหน้าสิพาเฮ็ดหยัง มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม